เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวแปลกๆของหอพักชั้น 6 ใกล้กับมหาวิทยาลัยดังภาคเหนือ โดยที่เจ้าของเรื่องเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ ว่าคนในพื้นที่เขาหวาดกลัวกับสิ่งที่มองไม่เห็นในหอพักแห่งนี้มากแค่ไหน แต่ถึงจะบอกว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่บางวันมันดันเห็นซะอย่างนั้น เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณเจครับ เรื่องที่คุณเจเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องในตอนที่เขาไปสอบได้ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ผมของดบอกชื่อมหาลัยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าหอพักต้นเรื่องที่ว่านี้มันอยู่ในซอยข้างมหาลัยเลย เท้าความนิดนึงครับ ก่อนหน้าที่คุณเจเขาจะสอบได้ ตัวเขาเองก็เป็นนักเรียนชั้นม.ปลายของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ในตอนที่เลือกเรียนมหาลัยก็ไม่ได้คิดเยอะเลยครับ เลือกตามเพื่อนๆไป แล้วมันก็เหมือนกับเรื่องบังเอิญเหมือนกัน เพราะว่าคุณเจกับเพื่อนสนิทอีก2คน ดันสอบติดมหาลัยเดียวกันหมดเลย แล้วในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนั้น คุณเจกับเพื่อนก็เลยตกลงว่าจะเรียนที่เดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ ถึงจะสอบติดมหาลัยเดียวกัน แต่ว่าคุณเจกับเพื่อนๆก็แยกกันเรียนนะครับ คือเรียนคนละคณะ และพอตกลงกันได้แบบนี้ ทุกคนก็เลยนัดไปรายงานตัวที่มหาลัยพร้อมกัน ก็เลยกลายเป็นว่า3หนุ่มจากจังหวัดนนทบุรี ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรั้วมหาลัยเดียวกันตั้งแต่วันนั้น ในตอนที่คุณเจกับเพื่อนๆไปเลือกหอพักครับ ด้วยความที่เป็นคนต่างถิ่น ทุกคนก็เลยใช้วิธีสุ่มเอาที่มันใกล้มหาลัยเอาไว้ก่อน คิดว่าราคามันอาจจะสูงหน่อย แต่ถ้าตื่นสายได้เล็กน้อย หรือสามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้บางส่วนแค่นี้ก็พอแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าที่พักที่มันใกล้ๆมันก็เต็มกันหมดแล้วล่ะ ใครๆเขาก็อยากอยู่ใกล้มหาลัยกันทั้งนั้นแหละ ซึ่งในระหว่างที่คุณเจกับเพื่อนๆกำลังนั่งพักทานข้าวกันอยู่ ป้าเจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่กำลังกินกันอยู่ ป้าเขาก็ถามขึ้นมา ทักขึ้นมาประมาณว่าหนูมาจากไหนกัน คือสงสัยป้าแกน่าจะได้ยินเรื่องที่คุณเจกับเพื่อนๆคุยกันเรื่องหาที่พักละมั้ง และหลังจากที่คุณเจและเพื่อนๆแนะนำตัวกับป้าแกไป ป้าเขาก็น่ารักนะครับ ป้าเขาแนะนำว่าลองไปหาซอยโน้นดูสิ ซอยนี้ดูสิ เดินทางมามหาลัยสะดวกเหมือนกัน อารมณ์ประมาณว่าคนท้องที่แนะนำสถานที่แบบนั้นเลยครับ ซึ่งหลังจากที่กินข้าวกันเสร็จ คุณเจกับเพื่อนๆก็เหมือนกับได้รับแสงสว่าง เพราะว่าทั้งแก๊งเดินไปเจอหอว่างในซอยที่ป้าร้านขายอาหารตามสั่งแกแนะนำจริงๆ หอพักแห่งนี้มันเป็นหอพัก6ชั้นครับ ที่ชั้นล่างมันจะมีร้านชานมไข่มุกเจ้าดังเปิดอยู่ด้วย ตอนที่คุยกับทางนิติ นิติเขาก็บอกว่ามีห้องว่างอยู่ แต่ว่าห้องมันอยู่ชั้น6 อยู่กันได้ใช่ไหม เพราะว่าส่วนมากชั้น6คนเขาจะไม่ชอบกัน เพราะว่าบางวันอากาศมันร้อน มันจึงจำเป็นจะต้องเปิดแอร์สู้ทั้งวัน แล้วกฎของหอพักแห่งนี้ก็คืออนุญาตให้นักศึกษาเข้าพักได้เพียงแค่ห้องละ2คน หากมากกว่านั้นจำเป็นจะต้องแจ้งนิติเป็นครั้งคราวเอา เหมือนกับว่าทางหอเขาจะกลัวว่าพออยู่ด้วยกันเยอะๆแล้วจะส่งเสียงดังรบกวนห้องอื่นๆละมั้ง ในตอนแรกคุณเจเองก็ถอดใจแล้วครับ ในเมื่อมาจากนนท์กัน3คน จะทิ้งให้เพื่อนหรือใครสักคนย้ายไปอยู่คนเดียวแบบนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่อง แต่พอคุยไปคุยมาเหมือนกับพี่นิติคนนี้เขาจะโทรไปบอกเจ้าของหอว่าน้องเขามาจากต่างจังหวัดกัน3คน ขออยู่3คนได้ไหม สรุปแล้วก็คือเจ้าของหอเขาอนุญาตครับ ตอนที่พี่นิติหรือพี่คนดูแลหอพักคนนั้นเขาโทรไปคุย เขาเปิดสปีกโฟนนะครับ ทุกคนในนั้นก็ได้ยินหมดเลย แล้วตอนนั้นนั่นแหละ คุณเจได้ยินคำพูดแปลกๆจากปากเจ้าของหอด้วย เพราะว่าเจ้าของหอเขาถามพี่นิติว่า น้องๆเขาอยู่ชั้น6ใช่ไหม ถ้าอยู่ชั้น6ไม่เป็นไร ยิ่งอยู่ด้วยกันเยอะๆ น้องเขาจะได้ไม่กลัว กลัวอะไรวะ ชั้น6มันมีอะไรถึงต้องกลัว มันเหมือนกับว่าคนปลายสายเขาไม่รู้ครับ ว่าตอนนี้ที่ต้นสายเขากำลังเปิดสปีกโฟนอยู่ ทางปลายสายเขาก็เลยพูดคำพูดแปลกๆ เหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่เขารู้กันเฉพาะวงใน พอปลายสายเขาพูดแบบนั้น พี่นิติต้นสายเขาก็รีบปิดสปีกโฟน แล้วก็เอามือถือมาแนบหู ซึ่งหลังจากที่คุณเจกับเพื่อนๆย้ายเข้ามาอยู่หอพักในชั้น6ของหอพักแห่งนี้ได้ประมาณเดือนหนึ่ง ปกติแล้วคุณเจกับเพื่อนๆจะผลัดกันอยู่ห้องนะครับ คือแต่ละคณะก็จะมีตารางเรียนไม่เหมือนกัน น้อยมากเลยครับที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน3คน บางทีคุณเจก็เรียน9โมงเช้า เพื่อนอีก2คนเรียนบ่ายหนึ่ง บางทีคุณเจก็เรียนบ่ายหนึ่ง เพื่อนอีก2คนดันเรียน9โมงเช้า คือเวลาไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่ จนกระทั่งกลางดึกของคืนหนึ่ง หลังจากที่คุณเจกับเพื่อนๆกลับมาจากร้านนมข้างมหาลัย คือมันเป็นร้านนมที่ไม่ได้ขายนมอย่างเดียวครับคุณผู้ฟัง ผมพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าคุณเจกับเพื่อนอายุไม่ถึง20 แล้วดันเข้าร้านได้ ถ้าพูดไปมากกว่านี้ผมกลัวว่าเดี๋ยวร้านเขาจะมีปัญหา และพอคุณเจกับเพื่อนๆกลับมาจากร้านนมแล้วมันก็มีอาการวิงเวียนศีรษะ สติอยู่ไม่ค่อยครบกันเท่าไหร่ เรียกง่ายๆก็คือเมานั่นแหละครับ พอกลับมาถึงห้องทุกคนก็ล้มตัวนอนลงที่นอนของตัวเองทันที ในห้องมันจะเป็นเตียงแฝดนะครับ เป็นเตียงที่อยู่บนขาเตียง2เตียง ส่วนเตียงเสริมที่คุณเจนอนอยู่จะเป็นฟูกที่วางกับพื้น ไม่ได้มีขาเตียงเหมือนกับเพื่อนๆ แถมฟูกที่นอนยังอยู่ติดกับประตู อยู่ติดชิดกับผนังห้อง ในขณะที่คุณเจกำลังเบลอๆเพราะว่าเมา ตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังใช้ไม้ม็อบถูพื้นอยู่ที่หน้าห้อง ตอนแรกคุณเจเองก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่นิติที่เขาขึ้นมาทำความสะอาดหรือเปล่า แต่พอผ่านไป10นาทีก็แล้ว 15นาทีก็แล้ว เสียงไม้ม็อบมันก็ยังดังอยู่แบบนั้น มันเป็นเสียงลักษณะของการถูอยู่จุดเดิมๆย้ำๆ เหมือนกับว่าตรงจุดนั้นมันสกปรกมาก สกปรกจนถึงขั้นต้องถูแล้วถูอีก แต่พอคิดไปคิดมาดันคิดขึ้นมาได้ คุณเจก็เลยหยิบมือถือตัวเองขึ้นมาดูเวลา เฮ้ยนี่มันตีสองกว่าแล้วนะทำไมพี่เขามาถูพื้นเวลานี้วะ พอรู้แบบนั้นคุณเจก็เลยค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอนแล้วก็เดินไปที่ประตูหน้าห้องพร้อมกับส่องสายตาตี่ๆของตัวเองมองรอดออกไปจากตาแมวทันใดนั้นมันก็มีเสียงของไม้ม็อบที่ตกกระทบพื้นอย่างแรงมันเหมือนกับว่าพี่นิติเขาปล่อยไม้ม็อบทิ้งจากมือและเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นคุณเจก็เห็นเงาดำๆพุ่งผ่านตาแมวของประตูหน้าห้องไป ลักษณะที่เห็นมันคล้ายคนนะครับแต่ว่ามันไวมากไวจนตัวคุณเจมองรายละเอียดไม่ทัน ด้วยความอยากรู้ของตัวเองเนี่ยแหละคุณเจก็เลยค่อยๆแง้มประตูห้องออกแล้วก็มองไปทางขวาตรงจุดที่ได้ยินเสียงไม้ม็อบตกตรงนั้นนั่นแหละ แล้วมันก็ปรากฏว่ามีไม้ม็อบถูกวางอยู่ตรงพื้นจริงๆวางอยู่ตรงกลางทางเดินเลยด้วย พอเห็นแบบนั้นคุณเจก็เสียวต้นคอแวบเลย ตกใจรีบปิดประตูกลับเข้าห้องมาแล้วก็ล็อกกลอนทันที ตอนที่เห็นมันทั้งงงแล้วก็ทั้งง่วงด้วยจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยถูกเลยไม่รู้จะทำยังไงดี และในเมื่อไม่รู้จะทำยังไงคุณเจก็เลยล้มตัวนอนจนกระทั่งเช้า พอตื่นขึ้นมาและเปิดประตูห้องออกไปดูไม้ม็อบที่เห็นเมื่อคืนมันก็หายไปแล้ว ด้วยความที่ตัวเองก็รู้ครับว่าเมื่อคืนเนี่ยเมาหนักคุณเจก็เลยมานั่งคิด สรุปแล้วเมื่อคืนที่ตัวเองได้ยินเสียงคนถูพื้นจริงๆแล้วมันเป็นเพราะความเมาแล้วก็เก็บเอาไว้ฝันมั่วซั่วเลอะเทอะหรือเปล่าหรือว่ามันมีคนถูพื้นอยู่จริงๆ ด้วยความเมาเนี่ยมันทำให้สับสนมากๆครับไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยตัวเองลุกขึ้นไปเปิดประตูดูหรือว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่ภาพความฝันเพราะว่าความเมา หลังจากวันนั้นมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับเพราะว่าในช่วงค่ำของวันหนึ่งเพื่อนของคุณเจที่อยู่ห้องเดียวกันเขาก็กวาดพื้นทำความสะอาดห้องโดยที่ในกองฝุ่นที่โกยมาได้มันดันมีของแปลกๆเป็นของที่ไม่ใช่ทั้งของคุณเจแล้วก็เพื่อนปนอยู่ในนั้นด้วยและสิ่งนั้นมันก็คือเส้นผมแต่ว่ามันเป็นผมที่ยาวยาวมากๆแล้วก็หลายเส้นด้วยครับแถมยังเป็นสีขาวเหมือนกับผมหงอกของคนแก่อีก ในตอนที่เห็นคุณเจกับเพื่อนๆก็มองหน้ากันเลย ผมของใครวะไม่น่าใช่ของพวกเรานี่แล้วมันมาอยู่ในห้องพวกเราได้ยังไง ในขณะที่ทุกคนกำลังยืนงงอยู่เพื่อนของคุณเจคนนึงเขาก็ตาโตเลยแล้วก็หันหน้ามามองหน้าคุณเจ มึงหรือเปล่าไอ้เจ มึงพาอาม่าที่ไหนขึ้นห้องมาตอนพวกกูไม่อยู่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับคุณผู้ฟังคุณเจเขายังเป็นนักศึกษาชั้นปีที่1อยู่เลยแถมไม่มีแฟนด้วยแล้วเพื่อนๆในห้องของคุณเจที่มหาลัยก็เป็นผู้ชายไปแล้ว 90% เพราะว่าคณะที่คุณเจเรียนมันคือคณะวิศวกรรมเครื่องยนต์มันมีผู้หญิงน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและคุณเจเองก็ไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนขึ้นมาที่ห้องด้วย จนกระทั่งตัวคุณเจเองมาสังเกตเห็นได้ว่า ที่รองเท้าหน้าห้องมันมีเส้นผมเป็นผมสีขาวแบบเดียวกันกับที่ตกอยู่ที่พื้นในห้องติดอยู่ที่พื้นรองเท้าแล้วมันก็ไม่ใช่แค่รองเท้าของตัวเองนะครับรองเท้าของเพื่อนทุกคนก็มีเช่นกันแสดงว่าเส้นผมพวกนี้มันจะต้องตกอยู่ที่ไหนสักที่มันจะต้องเป็นสถานที่ที่พวกตัวเองอยู่รวมตัวกันบ่อยๆ คิดไปคิดมาคิดอยู่นาน เฮ้ย สถานที่ที่ว่านี้มันก็คือหอพักแห่งนี้นี่หว่าคุณเจก็เลยค่อยๆแง้มประตูออกไปแล้วก็เอาหน้าแนบกับพื้นทางเดินหน้าห้อง ชัดเลย เส้นผมสีขาวของใครก็ไม่รู้ร่วงหล่นอยู่เต็มพื้นทางเดินชั้น6เต็มไปหมด พอเห็นแบบนั้นตัวเองก็มาหวนนึกถึงเรื่องเมื่อหลายวันก่อนเรื่องที่คุณเจเองได้ยินเสียงของคนใช้ไม้ม็อบถูพื้นตอนตีสองไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าจนกระทั่งคืนหนึ่งในระหว่างที่คุณเจกับเพื่อนกำลังนอนหลับอยู่ ตัวคุณเจก็ดันได้ยินเสียงเหมือนเดิมมันเป็นเสียงของคนกำลังถูพื้นอยู่ที่ทางเดินบนชั้น6ตอนได้ยินคุณเจก็คิดในใจ ครั้งนี้แหละจะต้องรู้ที่มาของเสียงให้ได้ ถ้าเกิดเป็นพี่นิติจริงๆจะได้สบายใจหน่อยแล้วไอ้เสียงไม้ม็อบถูพื้นที่ดังขึ้นมาเนี่ยมันก็ดังเวลาเดิมเลยเวลานั้นก็คือตีสองกว่าๆคุณเจค่อยๆแง้มประตูเปิดออกและส่องสายตามองไปทางขวา ครั้งนี้เห็นตัวเจ้าของเสียงไม้ม็อบด้วยล่ะครับแต่ว่ามันแปลกๆเพราะว่าลักษณะที่เห็นมันคือแผ่นหลังของผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กๆคล้ายกับคนป่วยที่มีภาวะแคระ ภาพด้านหน้าของคุณเจตอนนี้คือมันไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามันย้อนแสงมันเป็นภาพย้อนแสงจากไฟทางที่ส่องสว่าง คุณเจเห็นมือซ้ายของผู้หญิงคนนั้นกำลังกำผมตัวเองจากบนหัว กำผมแล้วก็ดึงออกดึงออกเหมือนคนกำลังสางผมแต่มันเป็นการสางผมที่รุนแรงจนหัวโยกส่วนมือขวาของผู้หญิงคนนั้นเขาก็ถือไม้ม็อบถูพื้นซึ่งที่พื้นมันก็มีเลือดจากไหนก็ไม่รู้หยด หยดลงมาทีละหยดทีละหยดเหมือนหยดลงมาจากจมูกหรือว่าปากของเขาเนี่ยแหละเขาถูไปดึงผมไปแถมยังถูย้ำๆๆๆจุดเดิมแบบไม่กระดุกกระดิกเลยด้วย พอคุณเจเห็นภาพแบบนั้นแล้วก็ประสาทกินเลยมือสั่นเหมือนเจ้าเข้าพยายามค่อยๆถอยตัวออกแล้วก็ปิดล็อกประตูจนกลอนประตูมันดัง สิ้นเสียงของประตูที่ปิดตัวลงคุณเจก็ได้ยินเสียงเดิมเลยคือเสียงของการปล่อยไม้ม็อบทิ้งจนตกพื้นเสียงดังแต่ว่าครั้งนี้มันตามมาด้วยเสียงวิ่งเหมือนกับว่าพอเสียงประตูห้องของตัวเองดังขึ้นผู้หญิงคนนั้นเขาก็รู้ตัว ปล่อยไม้ม็อบทิ้งแล้วก็วิ่งหนีไปจากชั้น6ในเช้าวันรุ่งขึ้นคุณเจเองก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังครับแต่ว่ามันไม่มีแมวตัวไหนเชื่อคุณเจเลยสักคนแถมยังหาว่าคุณเจดูหนังผีเยอะไป มันจะมีผีที่ไหนกันหอพักแห่งนี้มันอยู่กลางเมืองเลยในวันนั้นก็คือพูดจนเหนื่อยเลยครับไม่ว่าจะพูดยังไงหรือว่าทำสีหน้าจริงจังแค่ไหนก็ไม่มีใครเชื่อนอกจากป้าเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งร้านเดิมเหมือนกับป้าแกกำลังฟังเรื่องที่คุณเจเล่าให้เพื่อนฟังอยู่พอเพื่อนไม่เชื่อป้าแกก็เลยหัวเราะแล้วก็พูดกับคุณเจว่าแต่ป้าเชื่อหนูนะ เท่านั้นแหละครับเพื่อนๆเราก็คุยกับป้าไปต่างๆนานาบอกป้าแกไปว่าป้าไปเชื่อมันทำไมไอ้นี่มันเล่นเกมเยอะแต่ว่าป้าเขาบอกครับว่านอกจากน้องคนนี้เราก็ชี้มาทางคุณเจป้าเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนี้ก็เคยเจอเหมือนกันแต่ตัวป้าเองไม่เคยเจอนะชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าวันดีคืนดีเขาจะชอบเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆผมเผ้ารุงรังยืนอยู่บนดาดฟ้าของหอพักแต่ชาวบ้านพวกนั้นเขาก็ไม่รู้อีกว่าเป็นคนหรือเป็นผีบางเขาก็ว่าเป็นผีเจ้าที่ที่อยู่ที่นั่นแต่ตัวป้าเองป้าว่าไม่น่าใช่เพราะว่าเจ้าที่อะไรผมฟูแบบนั้นถ้าเป็นเจ้าที่จริงๆก็น่าจะมาให้เห็นในลักษณะที่มันดูดีกว่านี้หน่อย หลังจากที่คุณเจกับเพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องที่ป้าแกเล่าจนจบท้ายที่สุดแล้วพวกเพื่อนตัวเองก็ไม่เชื่ออยู่ดีครับเหลือเพียงแค่คุณเจเนี่ยแหละที่นั่งคิดอยู่นานว่าจะเอายังไงกับชีวิตที่เหลืออีก4ปีดี ท้ายที่สุดคุณเจก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ตอนนอนจะใส่ AirPods นอนแล้วก็เปิดคลิป ASMR ของคลื่นทะเลชายฝั่งฟังและพอทำแบบนี้คุณเจก็ไม่ได้ยินเสียงไม้ม็อบอีกเลยแต่ว่าการทำแบบนี้มันทำให้คุณเจชอบฝันว่าตัวเองไปทะเลตลอดบางวันฝันดีหน่อยก็จะเห็นตัวเองอยู่บนชายหาดแต่บางวันดันฝันร้ายก็จะชอบฝันว่าตัวเองหนีสึนามิบ้างหนีปลาฉลามในทะเลบ้าง แต่ก็ช่างมันเถอะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องเจอผี และคุณเจกับเพื่อนๆก็อยู่หอพักแห่งนี้ได้อีกเพียงแค่2ปีเท่านั้นพอเรียนไปเรียนไปต่างคนก็ต่างมีสาวพอมีสาวแล้วก็แยกย้ายไปอยู่กับแฟนกันหมดยกเว้นตัวคุณเจเองพอเพื่อนไปหมดคุณเจก็ต้องย้ายไปอยู่หอพักที่มันถูกลงต้องเอาแบบที่จ่ายไหวไม่งั้นการใช้ชีวิตต่างถิ่นแบบนี้มันจะลำบากมากๆเลย เรื่องราวของคุณเจครับคุณผู้ฟังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนที่ผมคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะด้วยความที่เจ้าตัวเขาเป็นคนอารมณ์ดีครับการถ่ายทอดเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ออกมามันเลยทำได้ง่ายและช่วงชีวิตที่สนุกที่สุดมันก็คือช่วงนี้เนี่ยแหละช่วงมหาลัยไม่ว่าจะปีไหนก็แล้วแต่มันเป็นช่วงเวลาที่จะอยู่กับเพื่อนได้เยอะที่สุดในโค้งสุดท้ายเพราะว่าหลังจากเรียนจบมาแล้วทุกคนจะไขว่คว้าความฝันของตัวเองไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือว่าเรื่องครอบครัวพอผ่านชีวิตในช่วงนั้นมาแล้วมันก็จะมีแต่ความคิดถึงแล้วก็โหยหาครับ ส่วนเรื่องผีที่คุณเจเจอผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังแบบนี้ครับคือในภพภูมิในโลกมนุษย์เราหรือว่าในจักรวาลหรือในสังสารวัฏของเราเนี่ยมันมีมากมายมากกว่าภพภูมิของมนุษย์ครับไม่ว่าจะเป็นภพภูมิของวิญญาณภพภูมิของเทวดาภพภูมิของนรกภพภูมิของสัตว์หรือไม่แม้แต่อสูรกายถ้าเราจะแบ่งออกง่ายๆเราจะแบ่งออกเป็นโลกมนุษย์แล้วก็สุคติแล้วก็ทุคติแบ่งออกเป็นได้3อย่างครับสุคติก็อย่างที่รู้ก็คือตั้งแต่เทวดาเป็นต้นไป ทุคติก็ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานเป็นต้นไป ส่วนโลกมนุษย์ของพวกเรานั้นเป็นกึ่งกลาง มันมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ และก็เป็นโลกที่เหมาะที่สุดสำหรับการรู้ธรรม เพราะเราสามารถเห็นได้ทั้งสุข แล้วก็เห็นได้ทั้งทุกข์ ไม่ได้หนักหน่วงไปทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าในโลกที่มันสุขมากไป มันก็จะมีแต่ความสุขจนไม่สามารถรับรู้ถึงความทุกข์ได้เลย ส่วนในโลกของความทุกข์ มันก็จะมีแต่ความทุกข์จนไม่สามารถสัมผัสความสุขได้เลยเช่นกัน โลกมนุษย์ถึงเหมาะที่สุดครับสำหรับการเรียนรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นรวมถึงเรื่องมรรคผลนิพพานด้วย ผู้หญิงคนนั้นถ้าหากผมเดานะ ตามความรู้อันเล็กน้อยของผม ผมคิดว่าเธอน่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ในภพภูมิอสุรกาย คำว่าอสุรกายจริงๆมันแปลได้หลายความหมายนะครับ แต่หนึ่งในนั้นก็คืออะกับสุระ สุระนี่แปลว่าสวยงาม กายะแปลว่าร่างกาย อสุระ กายะ พอรวมกันแล้วมันก็กลายเป็นว่าร่างกายที่ไม่สวยงาม วิญญาณหรือว่าสิ่งมีชีวิตในภพภูมินี้ครับ เขาก็เลยเกรงกลัวที่จะพบเจอผู้คน เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความคล้ายคลึงกับคำพูดคำนี้มากครับ เพราะว่าทุกครั้งที่วิญญาณดวงนั้นเขาสัมผัสได้ว่ามีคนมองเห็นเขา เขาก็จะรีบหนีทันที อย่างเช่นเรื่องราวของคุณเจนี้ พอคุณเจส่องตาแมวดูหรือไม่แม้แต่เปิดประตูออกไปดู พอวิญญาณของอสุรกายตนนั้นรู้ว่ามีคนมองเห็นเขา เขาก็จะรีบทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างตรงหน้าแล้วก็วิ่งหนีไป ซึ่งการถูพื้นหรือว่าการดึงผมของเขา ตรงนั้นมันอาจจะเป็นวิบากกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งของเขาก็ได้ ตัวผมเองก็ไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าเขาทำกรรมอะไรมา เขาถึงจำเป็นจะต้องมาทุกข์ทรมานดึงผมตัวเอง แล้วก็ต้องมานั่งทำความสะอาดของเหลวที่ไหลออกมาจากร่างกายตัวเองเวลาเดิมทุกวัน แต่ว่าไปแล้วก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเจ ตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณผู้หญิงคนนั้นที่คุณเจเห็น เขาเป็นอสูรกายแบบที่ผมพูดหรือเปล่า หรือว่าคุณผู้ฟังคิดเห็นหรือว่าคิดแตกต่างยังไง สามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิก member กับทางช่องก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ